เวลาทานสลัดผักแล้วจ้าเพื่อนๆ19 เดือนกรกฎาคมเดือนที่ 7 นะคะ เดือนที่ 7 กรกฎาคม สลัดผักของว่าได้แล้วเสร็จแล้ว มีมายองเนสแล้วก็มีแอปเปิ้ลแล้วก็มีไข่นะเพื่อนขาแล้วก็มีไข่ แอปเปิ้ลลูกนึงก็ซื้อมาประมาณ 6-8 ลูกเขาขายเป็นแพ็คๆมานะก็ประมาณ109 บาทนะแอปเปิ้ลสีเขียวบ้านเรา แล้วมายองเนสถุงหนึ่งก็ ประมาณ52 บาทนะที่ว่าซื้อมานะคะเพื่อนๆค่ะ ที่ว่าซื้อมานะคะ ที่ว่าซื้อมาก็ประมาณนั้นเลยนะคะมาทานด้วยกันจ้า เสียงนกร้องกันใหญ่เลย นี่เลยนี่เลยมาทานด้วยกันจ้า อือหือ อือหือ อร่อยมากๆมายองเนสไข่อร่อยมากๆ อือหือ กล้วยดิบ ไข่ ไข่ขาว อร่อยมากๆแอปเปิ้ลกรอบๆ อาหารเบาๆตอนเช้าๆ อร่อยมากๆ นกบอกอร่อยอร่อย อือหือ อืม อืม อือหือ ของโปรดวาด สลัดผักมีประโยชน์อะไรบ้าง สลัดผักมีประโยชน์อะไรบ้าง
ตามแม็คโคร อัลต้า อะคาเดมี่
น้องนกดีใจกันใหญ่เลย สลัดผักมีแต่ละชนิดล้วนมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆ มีสารอาหารที่สำคัญหลายก็คือวิตามินแร่ธาตุใยอาหาร อาปากอร่อย อืม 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 อร่อยมากๆเลย อร่อยจริงๆ มีวิตามินแร่ธาตุและใยอาหารนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะ สารอื่นๆ สาร antioxidant สาร antioxidant ที่ช่วยทำให้อนุมูลอิสระทำลายเนื้อเยื่อนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ผนังเซลล์ช่วยชะลอการเสื่อมสลายของเซลล์ที่ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งดูสดใส ยังทำให้มีประโยชน์ทางด้านสมุนไพรที่ช่วยรักษาสุขภาพ ยอดเยี่ยมไปเลย ช่วยหลีกเลี่ยงไขมันเหลว ไขมันที่เลวนะคะ ไขมันที่เลวต่อร่างกาย กำจัดของเสียออกจากร่างกาย สุดยอดไฟเบอร์บำรุงร่างกายดูแลกระเพาะอาหารและบำรุง อะไรเอ่ย หุ่นดีด้วย ผิวพรรณแถมสุขภาพดีไม่กินไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ของโปรดว่าเลยรู้เปล่า แล้วแต่เราจะเติมไปเติมธัญพืชอะไรก็ได้ แอลมอนด์ถั่วก็ได้ เป็นประจำนะ ใครชอบทานผักบ้างยกมือขึ้น ชอบไหมชอบไหมก็ love like ด้วยนะจ๊ะ รับประทานกับสลัดผักนะคะ มีประโยชน์มากมายเลย กำจัดของเสียของร่างกาย สลัดผักที่ดีไม่แพ้ใครนะคะ ไขมันน้อยมาก ไขมันต่ำด้วย ก็สามารถช่วยลดความอ้วนปัญหาไขมันได้ระดับหนึ่งเลยค่ะ มาทานด้วยกันจะช่วยกำจัดไขมันส่วนเกินที่อยู่ในลำไส้นะคะเพื่อนๆจ๋าดูดซึมของเสียออกจากร่างกาย รูปร่างเพรียวแน่ รับรอง สุดยอดไฟเบอร์เลยค่ะ ไฟเบอร์บำรุงร่างกาย ดูแลกระเพาะอาหารบำรุงสมอง <laughs> หลายคนอาจจะทราบกันอยู่แล้วว่าไฟเบอร์ในผัก รวมไปถึงธัญพืชมีสูงมากจนบอกได้เลยนะคะว่า เหมาะกับสุขภาพเป็นอย่างยิ่งเลยจ้า ประโยชน์ช่วยดูแลผิวพรรณนะเซลล์ในร่างกายบำรุงประสาทด้วยล่ะ น้องนกแย่แย่แย่ นกกระปูดอยู่ไหนเนาะ หารับประทานเป็นประจำอ่ะถ้ารับประทานเป็นประจำก็จะผอมง่ายนะคะเพื่อนๆ ว่าทานเป็นประจำเลย อยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศเราก็ประทานเป็นประจำ นะ กล้วยดิบ แร่ธาตุคาร์โบไฮเดรตแบบธรรมชาติ วิตามิน ดูดซึมสารพิษนะคะ แร่ธาตุได้ง่ายๆกว่าการรับประทานค่ะ อาหารในรูปแบบอื่น นอกจากนี้ถ้าคุณรับประทานสลัดเป็นประจำแล้วก็ สามารถช่วยให้ร่างกาย ของคุณได้รับวิตามินแร่ธาตุรวมไปถึงคาร์โบไฮเดรต แบบพอเพียงเลยนะ ใส่อะไรลงไปก็ได้ ทำเองก็ได้ ซื้อมาไม่อิ่มก็ทำเองเลย เบิดเหมือนวาดเนี่ย อร่อยมากๆ อร่อยจริงๆ ชอบมากๆ เดี๋ยวพูดให้ฟังก่อน มันมีวิตามินแร่ธาตุนะ ดูแลสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญนะ แล้วก็สุขภาพตั้งแต่แรก แล้วล่ะ ก็รู้อยู่ว่า โรคร้ายไม่เข้ามาถามหาเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินซื้อวิตามินให้แพงด้วย ทานได้ทุกวันอ่ะ ยิ่งอากาศร้อนยิ่งทานได้อ่ะ ยอดเยี่ยมเลยอ่ะ อาปากพร้อมยัง พร้อมยัง อาปาก อ้ำ <laughs> สุดยอดเลย Entertainment น่ะ ทำ YouTube อ่ะ มันก็ต้องมีเสียงดังบ้างการกินน่ะ เพื่อให้รสชาติ ในการบันเทิงของผู้เสพ <laughs> ในการบันเทิงของผู้รับอ่ะ ผู้ดูอ่ะ ผู้ที่เขาจะมาดู Entertainment เราอ่ะ ไข่ครึ่งซีกสุดท้าย ใครจะกินอ้าปากแล้ว อ้าปาก อ้ำ <laughs> อื้อหือ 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 กล้วยดิบ อร่อยมากๆ <laughs> มากๆ So yummy.